เอาเลยครับผมตะวันลับขอบฟ้าเหล่ามิงโก้น้อยบอกลา bye bye มิงโก้มิงโก้ไม่ใช่เทเลท็อบบี้ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox กับแบบ Rainbow Friends ครับผมเย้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 ฮ่าฮ่าเย้อยากเล่นแบบนี้มานานแล้วไม่มีโอกาสสักทีครับและวันนี้เลิกงามยามดีผมได้โอกาสครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปกันครับผมคาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยานมีคนเคยบอกผมว่าโอกาสก็เหมือนหมาล่าถ้าไม่เผ็ดก็บ้าแล้ว โอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอนั่งรถมา8ชั่วโมงกว่าแล้วนะนี่ไปทัศนศึกษาหรือว่าไปเมกานี่ไงป้ายโรคแปลกใกล้ถึงแล้วครับผม คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับผมใครมือบอลพี่เลนหมุนป้ายเนี่ยเดี๋ยวนะโชเฟอร์ไม่เราต้องไปทางซ้ายไม่ใช่ทางขวาโบราณว่าขวาร้ายซ้ายดีโอ้โหแล้วขวาเป็นเหวด้วยผมว่างานนี้มีเจ็บตัวนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเสียงมาแล้วครับผมไม่นะเพื่อนนายจะต้องไม่เป็นไรแล้วใครลากเพื่อนเราไปโอ้โหลากปุ๊บโยนเข้ากองไฟครับผมแหม่ร้ายกาจ <laughs> สวัสดียินดีต้อนรับฉันต้องการให้คุณช่วยนั่นเสียงใครอ่ะคุณผู้ชมครับเราไม่เห็นหน้าตาเขานะครับผมได้ยินแต่เสียงเห็นแต่เงาดำๆใครกันนะจากลักษณะเสียงที่ผมฟังน่าจะเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนครับผมจู่ๆบล็อกของฉันก็ตกลงมาน่ะฉันต้องการให้คุณรวบรวมบล็อกทั้งหมดแล้วนำมันกลับมาวางไว้ที่เดิมขอให้โชคดีมาถึงก็ใช้งานเราเลยโอเคไปกันครับผมเพื่อนบอก easy หวัดดีเจ้าบูเฟนน่ารักจังเลยโอเคครับผมคุณผู้ชมภารกิจของเรานั่นก็คือการรวบรวมบล็อกทั้งหมด24อันว่าแต่ทำไมเพื่อนวิ่งแล้วมีไฟอ่ะเป็นไฟเขียวๆครับอย่างเท่อะว้าทำได้ไงอ่ะอยากเท่แบบนายบ้างจังเพื่อนเรามาดูห้องนี้ครับผมเจอแล้ว1กองไปเก็บกันครับคุณผู้ชมเย้ ช่วยเพื่อนได้เยอะเลยแล้วเพื่อนเราก็ตายไปแล้ว1คนถูกพบแล้ว I have you so ไม่นะ เพื่อนเราเดี้ยงไปหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้นี่มันตัวอะไรนะนั่นมันเจ้าบูเฟนใช่ไหมกางกล่องมาแล้วก็มุดลงกล่องครับผมหวังว่าเจ้านี่คงจะไม่เห็นเราโอเคไม่เห็นครับไปไล่เพื่อนเราแล้วนะครับเพื่อนหนีไป ฉันจะปกป้องนายเองมานี่สิเจ้าบูแน่จริงก็ไล่จับฉันให้ได้สิหนีไปเพื่อนฉันล่อไว้แล้วพอเราล่อมาได้เราก็กางกล่องครับผมไม่เห็นใช่ไหมโอ้ยเกือบไม่ทันคุณผู้ชมถ้ากางกล่องช้ากว่านี้ผมมีหวังโดนมันงับหัวแน่นอนโอเครีบไปกันครับผมตอนนี้ขาด3กล่องสุดท้ายอยู่กับเรากล่องหนึ่งครับเราจะต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไป เราจะต้องนำกล่องตามลูกศรสีฟ้าไปนะครับผมจากนั้นไปไหนต่อไปตรงนี้ใช่ไหมเอ๊ะและนี่ใครเนี่ยนี่คือเทนตันครับรูปใครไม่รู้เทนตันผู้ก่อตั้งฮอสวอร์ดดีเดวิสนี่เป็นผู้สร้างที่นี่ใช่ไหมตรงนี้มีสมุดสเก็ตด้วยนะครับผมกับเครื่องเล่นเทปเครื่องบันทึกเทปเราไม่สามารถเก็บได้นะครับและนี่คือเพื่อนคนแรกของเจ้าบูว้าวปี 1991 ผมยังไม่เกิดเลยบอกงี้เขารู้อายุหมดโอเคครับผมคุณ เพื่อนทำอะไรอะ <laughs> เพื่อนทำอะไรเราจะต้องหาบล็อกเพื่อนเร็วเข้าหาบล็อกมาไว้ตรงนี้เหลือ2บล็อกสุดท้ายครับผม เย้ ครบแล้วครับผมขอบคุณนะหวังว่าเจ้าบูคงจะไม่มานะโอเคเราก็หวังว่าอย่างนั้นนะเพื่อนหวังว่าเจ้าบู What เดี๋ยวมือก็เขียวนี่ไม่ใช่บูใช่ไหมแต่นี่คือเจ้าเขียวครับผมหนีเจ้าบูก็ว่ายากแล้วเจ้านี่มาอีกหนึ่งตัวงานนี้งานหยาบแน่นอนครับผมเหนื่อยกันคูณ2อีกแล้วครับคุณผู้ชมพวกนายไปพักเถอะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อโอเคครับเรามาดูครับว่าเพื่อนของเรานั้นตายไป3 <laughs> เพื่อนเขาแค่อยากจะมาทัศนศึกษาทำไมต้องถูกเจ้าบูมันกินด้วยเนี่ยเอาแหละทุกคนเรานอนพักเอาแรงกันก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะที่นอนมีเท่าไหร่มี6เตียงและพวกเรามีกันทั้งหมดกี่คน9คนหรือเปล่า9หรือ10เอาเป็นว่าฉันจะนอนโซฟาก็แล้วกันพวกนายนอนเตียงไป โอ้ยอะไรเนี่ยเสียงเธออีกแล้วเหรอมาปลุกแต่เช้าเลยฉันคิดว่าเขารู้แล้วนะว่าพวกคุณอยู่ในนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะเขาตาบอดหมายถึงเจ้าเขียวใช่ไหมครับคุณผู้ชมเขาจะจับคุณได้อย่างไรถ้าเขาไม่เห็นคุณมันก็จริงว่ะคุณผู้ชมครับถ้าเขาตาบอดเขาจะจับเราได้อย่างไรนะครับวันที่2ครับผมเราจะต้องตามหาอาหารจำนวนทั้งหมด15ถุงครับผมได้มาแล้ว1ถุงรวมกันเราอยู่แยกหมู่ตายเดี่ยวไปกันเพื่อนอย่างน้อยทางผมก็มีเบคอนละคนนึงถ้าเบคอนจะตายก็ตายก่อนนะครับ <laughs> ให้เพื่อนนำหน้าเราเป็นกองหลังนะครับผมหน่วยสนับสนุนตามเพื่อนเข้าไปเพื่อนไม่เก็บตรงนี้ล่ะหรือว่าให้เราเก็บเราได้แล้ว2จากนั้นมาห้องนี้ครับ3ครับผมแหมรอบนี้ผมช่วยเพื่อนได้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเจ้าบูนี่นาเจ้าบูมันขึ้นบันไดได้ด้วยคุณผู้ชมหลายกาดหนีดีกว่าครับไปกันเถอะปล่อยเขาไล่เพื่อนไปนะครับผมเรามาตรงนี้มีไม่เอ่ยผมได้แล้ว4ถุงนะครับโอเคเอาไปไว้ที่เดิมนะครับโอ้ยเจ้าเขียวเขียวมาดักตรงนี้ไปไงล่ะงานงอกแล้วแต่ว่าเจ้านี่ไม่เห็นเราจริงด้วยครับคุณผู้ชมดูสิผมอยู่ด้านหน้าไม่ไล่นะครับเพราะว่าเจ้านี่ตาบอดนั่นเองนะครับถ้าไปโดนล่ะเป็นไรไหมลองดูไหมครับคุณผู้ชมผมว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับโรบัคยิ่งแต่มีน้อยอยู่โอเคเอามาไว้ตรงนี้ครับผมตอนนี้เราได้ทั้งหมด8อันแล้วนะครับไปหาต่อเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวนะมาตอนไหนโอ้โหได้ยินแต่เสียงผมก็งงอยู่เอ้างานงอกแล้วงานงอกแล้วลงมาลงมาเร็วเข้ากลางกอกกลางกอกอู้ ใจหายใจคว่ำหมดอย่าเข้าข้างหลังสิเพื่อนมันตกกระจายนะรู้ไหมเพื่อนเร็วเข้า <laughs> เกือบโดนมันงัดตูดแล้วหนีไปมันขึ้นบันไดได้เจ้านี่มันร้ายกาจครับผมโอเคเรารีบไปกันดีกว่าครับทุกคน เย้ ครบแล้วครับผมทำไมมันผ่านง่ายจังเลยเนี่ยเอ๊ะ มือสีส้มตรงนี้ไม่ใช่คนแน่นอนครับผม <laughs> เจ้าส้มมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับผมแหมเยอะซะเหลือเกินตอนนี้มีทั้งหมด3ตัวแล้วเอ๊ะแปลกจังเลยเนี่ย ออเล้งเจ้าส้มนะครับผมปกติเนี่ยมันไม่มาแต่ว่าบางทีมันอาจจะได้กินอาหารนะงานงอกแล้วครับลุงนี้เรากินซีเรียลให้หมดก่อนดีกว่าครับผมยังไม่ผ่านครับคุณผู้ชมยังมีต่อครับแล้วเมื่อสักครู่นี้มัวแต่ร้องเพลงเป็นไงล่ะไม่รู้เลยว่าเขาว่าอะไรนะครับผมเขาบอกเราว่าทำไมช่องระบายอากาศมันถึงเริ่มรั่วผมว่าความจริงแล้วช่องระบายอากาศไม่น่ารั่วหรอกครับน่าจะเป็นผมมากกว่าครับตอนนี้ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับเราจะต้องหาฟิวส์ครับผมโอ้โหโอ้โอ้เจ้าเขียวเจ้าเขียวไม่เพื่อนเพื่อนไม่ โอ้ยเพื่อนรอดหนีเร็วหนีเร็วเจ้าเขียวมันตาบอดนะครับผมแต่ว่ามันได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้เราคุยเสียงดังไงเกี่ยวไหมเนี่ยเอ้า เสียงอยู่แถวนี้แต่ไม่รู้ตัวอยู่ไหนครับเอาเป็นว่ารีบไปกันก่อนดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัยและอีกหนึ่งตัวคือเจ้าส้มครับโอ้โห หนี2ตัวก็ว่ายากแล้วเพิ่มภาระมาอีกหนึ่งคือเจ้าส้มช่วยกันเก็บฟิวส์ได้มาแล้ว1อันจากนั้นก็มาไว้ที่เดิมบนเวทีตรงนี้แล้วตรงนี้ผมเห็นอีกแล้ว1อันครับผมห้องนี้ล่ะมีไหมเข้ามาดูด้านในมี1อันโอเคผมได้3อันแล้ว โอ้ เจ้าส้มมายังไงเนี่ย ผมตกใจหมดผมกำลังงงอยู่ครับว่าเจ้าเครื่องเมื่อกี้มันคือเครื่องอะไรคุณผู้ชมไม่นะ เราจะต้องคืนชีพครับผมโดยการซื้อเพชร95 โรบัคโอเคน่ารักมากครับผมได้100เพชรคืนชีพมา1ครั้งกดคืนชีพเลยเอาซื้อแล้วได้ไหมเย้ได้ครับผมเราเหลืออีก4อันครับคุณผู้ชมครับเหลืออีก4อันเท่านั้นเร็วเข้าพวกผมว่าผมอยู่ในกล่องแบบเพื่อนดีกว่าครับผมเมื่อกี้นี้เจ้าส้มมาจากไหนไม่รู้ครับมาจากข้างบนครับผม <laughs> เขาข้างหลังว่าโหดแล้วเจ้านี่มาจากบนหลังคาครับโอเคเอาใหม่นะเราจะต้องไปหาฟิลตรงนี้น่าจะปลอดภัยใช่ไหมเพื่อนเร็วเข้ามากันเถอะเร็ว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 เราหาอีก4อันเท่านั้นพวกไม่เพื่อนผมตายไปอีกหนึ่งแล้วอะทุกคนทำไงดีแอบกล่องไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับผม ผมเห็นแล้วนี่ไงทุกคนครับอยู่ด้านล่างอันหนึ่งครับผม เดี๋ยวนะทำไมเห็นแค่อันเดียวอีก3อันอยู่กับเพื่อนใช่ไหมโอเครีบไปกันเลยโอ้ยเจ้าเขียวเจ้าเขียวดักหน้าเพราะฉะนั้นรีบไปครับผมปาดเขียวมาตรงนี้จากนั้นเข้าประตูมาครับแล้วก็เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนอะอยู่ห้องใต้ดินเหรอห้องใต้ดินไปทางไหนครับทุกคนอ้าว หายสงสัยเพื่อนเก็บไปแล้วครับเรารีบไปกันดีกว่าครับผมไปรวมตัวกับเพื่อนครับรวมกันเราอยู่แยกหมู่ตายเดี่ยวครับผมไปที่เวทีครับคุณผู้ชมเย้ ในที่สุดเราก็สามารถรวบรวมฟิวได้ครบทั้งหมดไฟฟ้าก็ติดคืนนี้มีไฟใช้แล้วเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น จู่ๆไฟก็ดับครับผม อย่าบอกนะว่าพลังงานไม่พอเครื่องมันโอเคไหมแหมขนาดนี้ยังจะถามอีกนะ <laughs> ไม่โอเคครับหมายถึงผมเนี่ยไม่โอเคโอ้โหแล้วเพื่อนเราตายไปเยอะมากตอนนี้เหลือ5คน 5 คนกับคืนที่เท่าไหร่คืนที่4ครับทุกคนมืดมากเราไม่มีไฟฟ้าใช้อ่ะดูสินอนแบบกลัวๆนะครับผมนอนกอดกันไว้นะเพื่อนดูเหมือนว่าคุณจะต้องเปิดเครื่องใหม่นะเอาอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้หาฟิวแต่ว่าครั้งนี้หาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองครับผมโอเคคุณอาจต้องการมันใช่ผมต้องการอย่างมากครับผมไฟฉายตากบครับไปเอากันเถอะครับผมเราได้ไฟฉายตากบมาแล้วจากนั้นก็เปิดไฟแฟนซีใช่โอ้โหสว่างโร่เลยแบบนี้เพื่อนอย่าไปคนเดียวเฮ้ยเสียงมาเจ้าเขียวแต่ไม่รู้ว่าเจ้าเขียวอยู่ไหนครับผมลงมาตามเพื่อนครับจากนั้นตาม <laughs> ตัวอะไรอีกวะเนี่ย อะไรอ่ะเดี๋ยวเจ้าม่วงเหรอ มันมีกี่ตัวทั้งหมดฟ้าเขียวส้มม่วง จัดไปอีก40เพชรครับท่าน <laughs> อย่าบอกนะว่านี่ที่ยืนอยู่กันเนี่ยตายกันหมดเลยใช่ไหมแล้วไฟฉายผมหายด้วยทุกคน อ้าวไม่มีไฟแล้วทำไงอ่ะ เดี๋ยว ไม่มีไฟเพื่อน มันมืดมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะเราจะต้องหาทางออกก่อนครับผมประตูอยู่ไหนวะฮัลโหลผมไม่มีไฟ มันมีให้เราซื้อไฟไหมผมดูแป๊บหนึ่งนะมีแต่ซื้อกล่องกับซื้อเพชรครับความลึกลับนี่คืออะไรมูนแพ็คอันนี้ไม่รู้ครับว่าคืออะไรนะครับผมรู้แต่ว่าเราต้องรวมตัวกันอยู่กับเพื่อนนี่แหละปลอดภัยไว้ก่อน เย้ ครบแล้วครับผมทุกคนในที่สุดพวกเราก็ทำได้แล้วเพื่อนผมไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยครับผมอยู่ในห้องนั่นแหละจนเพื่อนก็หาครบครับ <laughs> ผมออกจากห้องไม่ได้เว้ยมองไม่เห็นทางไม่มีไฟฉายครับทุกคนโอเคเขาว่ายังไงบ้างเนี่ยขอบคุณที่เปลี่ยนพลังงานให้กลับมาใช้ได้นะไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเป็นรางวัลที่ฉันจะปล่อยให้ทุกคนไป ว่าแต่เขาคนนี้คือใครครับผมเรายังไม่เห็นหน้าเขาเลยครับแต่ก่อนอื่นผมกำลังขว้างปาร์ตี้นะคืออะไรวะกำลังขว้างปาร์ตี้เนี่ยโอเคมาแล้วครับผม make sure ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณทั้งหมดนั้นแลกตั๋วปาร์ตี้ของคุณเราจะเข้าปาร์ตี้อย่างนั้นเหรอมีการเลี้ยงส่งก่อนบอกลาด้วยน่ารักจัดจัดเดี๋ยวเก็บตั๋วด้วยนะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้างานเก็บตั๋วเสร็จแล้วเอาตั๋วมาใส่ตรงนี้ครับผมเป็นการยืนยันว่าพวกเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วกลางกล่องและไปครับ ฉันดีใจจริงๆที่คุณทำได้ ทำอะไรยังไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับเค้กแสนอร่อยโอ้เค้กน่ากินมากเลยครับทุกคนรสช็อกโกแลตด้วยเมื่อทุกคนได้เค้กชิ้นหนึ่งแล้วฉันจะเปิดทางออกให้ขอให้สนุกนะไปกันครับผมเราจะต้องหาเค้กครับในรอบนี้ตามเพื่อนไปเกาะกลุ่มกันไว้ เฮ้ย วุ้ด นั่นมันเจ้าบูนี่นะ เจ้าบูเขาบอกว่าห้ามโดนลูกโป่งครับผมเพราะว่าเจ้านี่มันจะตื่นแล้วเราใช้กล่องไม่ได้ด้วยเราได้แค่ย่อครับผมย่ออย่างเดียวเท่านั้นไปกันเพื่อน เอ้าโอ๊ยเขาบอกอยู่ห้ามโดน <laughs> อะไรของเพื่อนเนี่ย มาถึงก็เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบประเด็นคือเหลือเราสองคนเอาไงดีเอาไงดีเพื่อนตามเพื่อนไปตามเพื่อนเพื่อนจะโดนนะค่อยๆเอาเขาบอกว่าจะโดนโอ้โหไอ้นี่มันร้ายกาจมันจะฆ่าเราครับทุกคนครับหยิบเค้กเค้กไหนอะหยิบไงหยิบไม่ได้ เอาส้อมก็ไม่ได้เอาช้อนก็ไม่ได้เอามีดก็ไม่ได้นะครับผมทำไงล่ะงานนี้รออย่างเดียวครับผมรอเขาเปิดประตู เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจ้าบูมาแล้วทำไงทำไงเราจะต้องเอาบล็อกมาต่อตรงนี้ใช่ไหมโอเคผมว่าน่าจะใช่มันกระโดดไม่ได้อะทุกคน เราจะขึ้นไงโอเคได้แล้วได้แล้วไปไปไปเอาบล็อกออกเอาบล็อกออกเร็วเข้าเร็วเข้าไปเร็ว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 นำก่อนเลยตามเพื่อนไปเลยครับผมงานนี้ผมจะไม่นำนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ทางตามเบคอนไปเหมือนมีอะไรตามหลังมาใช่ไหมเพลงบิวตั้งขนาดนี้ไม่เหลือครับผมไม่เหลือแน่นอนคุณผู้ชมห้ามตกตรงนี้ตามเบคอนไปจากนั้นกดหมอบไว้เงยหน้าขึ้นกดหมอบเหมือนเดิมเงยหน้าขึ้นเลี้ยวขวาทางตันงั้นมาซ้ายตามเบคอนไปอยู่ครับผมใกล้แล้วนั่นทางออกใช่ไหมน่ะเย้ ไปเพื่อนไปเร็วเร็วมันตามมาแล้วโอเค ออกมามีกระดูกด้วยครับผมใช่ไหมไม่ใช่กระดูกนี่คือฟิว โอเคโอเคมาอยู่นี้รอดยังรอดไหมเอ่ย มาแล้วเพื่อนมันมาแล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยเจ้าบูโดนประตูหนีบเอ้าแล้วก็ไปเล่นอยู่นั้นเดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอกนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำออกไม่ได้เลยไม่ได้ <laughs> เพื่อนถูกขังไว้ด้านในแล้วก็ผมรอดสองเย้ เราคือผู้รอดชีวิต <laughs> Rainbow Friends ในที่สุดเราก็รอดมา15เหลือ2ครับผมนี่ขนาดมาทัศนศึกษาเฉยๆนะเนี่ยถ้าตั้งใจมาที่นี่ตั้งแต่แรกสงสัยไม่รอดแน่เลยครับ เฮ้ยใครอะมี end credit ด้วยครับผมเจ้าแดงอ๋อผมว่านี่ใช่แน่นอนครับดูเหมือนว่าผมจะประเมินมันต่ำไปชัดเลยนะครับผมเจ้านี่คือเจ้าแดงที่คนให้ความช่วยเหลือเราแล้วก็คอยบอกเราว่าจะปล่อยเราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนี่คือคนบงการเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมอนาคตฉันสัญญาว่าฉันจะสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นบ้ากว่านี้อย่างแน่นอนเจ้านี่บอกอย่างนั้นครับผมเมื่อสักครู่นี้ถ้าผมอ่านทันนะไม่แปลกใจจริงๆเลยครับผมที่คนเขาเล่นแมปนี้เยอะครับคุณผู้ชมงานเขาคุณภาพจริงๆคุณผู้ชมดูครับนี่คือหน้าล็อบบี้ตอนเข้าเกมครับภาพสวยมากจนกระทั่งเราเข้าไปสู่ตัวเกมครับผมเนื้อเรื่องก็ดีเช่นกันนะครับเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้บายเพื่อนอย่าลืมพกกล่องไปทัศนศึกษาด้วยนะบอกเลยว่างานนี้บันเทิงแน่นอนครับ